สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Guns Up โดยที่หนังเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของครอบครัวนักฆ่าตั้งใจว่าจะวางมือหลังจากที่เก็บเงินได้มากพอแล้ว แต่ก่อนที่เขาจะเดินไปบอกบอสของเขาว่าเขาจะวางมือ บอสของพระเอกกลับโดนสังหารไปโดยศัตรูทำให้หลังจากนั้นครอบครัวนี้นั้นถูกตามล่า โดยที่พวกมันไม่รู้เลยว่า นี่คือครอบครัวนักฆ่าตั้งแต่กำเนิด โดยที่เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปนั้น เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่ชายคนนี้ เขานั้นมีชื่อว่าแดนนี่กำลังเดินมาที่โกดังเก็บเงินและเก็บสินค้า เขาเดินเข้ามาตรวจเช็คงานที่แก๊งนั้นกำลังนับเงินอยู่ แซวเธอคนนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง สนใจไปเที่ยวกับเขาไหม โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่า ตอนนี้กำลังมีอีกแก๊งหนึ่งกำลังจะบุกเข้ามาที่นี่ พวกมันได้เข้ามาจอดรถเอาไว้หน้าโรงงานหนึ่งคนดูต้นทางและอีกสี่คนได้บุกเข้ามา ซึ่งมาถึงพวกมันก็ไม่รอช้าเปิดฉากถล่มทุกคนที่อยู่ที่นี่ ลูกน้องของแดนนี่ร่วงลงไปอย่างไวเหลือเพียงแค่แดนนี่และสาวคนนี้เท่านั้น แดนนี่จึงได้รีบพาเธอเข้าไปหลบภายในห้องตู้เซฟ ปิดกรงเอาไว้อย่างแน่นหนา และโทรขอกำลังเสริมโดยด่วน เนื่องจากว่าแดนนี่ติดตัวเขานั้นเป็นปลายแถว เขาไม่กล้าแม้จะหยิบปืนขึ้นมาสู้ พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่บาร์แห่งนี้ ซึ่งเป็นบาร์พักพวกของแดนนี่นั่นเอง เสียงโทรศัพท์นั้นได้ดังขึ้น บาร์เทนเดอร์ที่มีชื่อว่าชาลีรีบบอกให้ชายคนนี้เขามีชื่อว่าอิกกี้ ให้อิกกี้รีบเข้ามารับสายเร็ว อิกกี้จึงได้เข้ามารับสาย และแดนนี่เขาจึงเริ่มฟ้องทันที เฮ้ยอิกกี้ ตอนนี้มีคนบุกเข้ามาที่โกดังของเรา ช่วยส่งกำลังเสริมมาให้ฉันโดยด่วน อิกกี้จึงได้บอกว่าได้เลย เดี๋ยวเขาจะจัดให้ วางสายและโทรไปหาอีกคนคนหนึ่ง จากนั้นหนังได้ตัดภาพมาที่ครอบครัวสุดธรรมดาครอบครัวนี้ พระเอกของเราเขามีชื่อว่าเร และภรรยาของเขาที่มีชื่อว่าอลิส ลูกสาวคนโตมีชื่อว่าชิวอน และลูกชายคนเล็กมีชื่อว่าเฮนรี่ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสำคัญเป็นวันครอบครัว อลิสเธอได้ลงมือทำอาหารด้วยตัวเอง ซึ่งเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วชิวอนเธอก็ยังเล่นโทรศัพท์ไม่เลิกทำให้เรเขาได้บอกลูกสาวว่าอย่าเล่นโทรศัพท์ในวันครอบครัวสิ อะไรกันล่ะพ่อไม่เป็นอะไรหรอก เพราะยังไงซะเฮนรี่ก็ยังอ่านหนังสืออยู่เลย หนูเล่นโทรศัพท์นิดหน่อยมันก็ไม่ต่างกัน และตอนนี้หนูกำลังหาอาชีพที่เหมาะกับหนูอยู่ เอาเป็นการรำเปลือยผ้าเป็นยังไง นั่นทำเอาเรถึงกับตกใจอะไรนะ แต่เสียงโทรศัพท์ของเรมันก็ได้ดังขึ้นซะก่อนทำให้ชิวอนเธอได้แซวพ่อของตัวเองขึ้นมา ไหนบอกว่าอย่าเล่นโทรศัพท์ในวันครอบครัวไง ซึ่งเรถึงกับหมดคำจะพูดและเขาก็ได้รับสาย ซึ่งคนที่โทรมาก็คืออิกกี้ จนหนังได้ตัดภาพมาที่ ห้า ปีก่อนหน้านี้ ซึ่งเมื่อ ห้า ปีที่แล้วสถานการณ์ครอบครัวของเขาเรียกได้ว่าย่ำแย่มากๆ ตอนนี้เรเขามีอาชีพเป็นตำรวจ เงินเดือนที่ได้มาแต่ละเดือนเรียกได้ว่าไม่พอใช้แน่นอน เขานั้นอยากจะให้ลูกและเมียมีคุณภาพชีวิตที่มันดีกว่านี้ พอดีกับที่อลิสแนะนำเขาว่าให้เข้ามาที่บาร์แห่งนี้และจะมีงานทำ เรได้ลงมาจากรถคืนไกปืนเอาไว้ และเดินเข้าไปภายในบาร์ คนที่นั่งอยู่ภายในนี้ก็คืออิกกี้และชาลี นั่นทำให้เรเดินเข้าไปบอกว่าภรรยาของผมบอกว่าถ้ามาที่นี่จะมีงานทำ ซึ่งอิกกี้ได้บอกมันขึ้นอยู่กับว่าหลังจากนี้นั้นมันจะเป็นยังไง ทำเอาเรก็งงพูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ยก่อนจะมีชายร่างใหญ่คนนี้ออกมาเขามีชื่อว่าแฮร์รี่เดินตรงเข้ามาและซัดเรย์อย่างหนักซึ่งตอนแรกเรย์เขานั้นตั้งหลักไม่ทันแต่พอเขาตั้งหลักได้แล้วก็ได้ต่อยเข้าไปที่ขาของแฮร์รี่อย่างเดียวจนแฮร์รี่เขาได้แพ้ไปเรย์เขารามือแต่เพียงเท่านี้แต่แฮร์รี่ก็ยังไม่จบหยิบเก้าอี้ขึ้นมาและฟาดเข้าเรย์อย่างจังทั้งยังจะเอามีดเข้ามาฟันเรแต่เรก็ได้ชักปืนขึ้นมาจ่อหน้ามันเอาไว้จากนั้นทุกคนภายในบาร์เอาปืนเข้ามาจ่อเรเอาไว้เช่นเดียวกันจากนั้นอิกกี้ได้บอกให้ทุกคนวางปืนลงก่อนจะพาเรเข้าไปหาหัวหน้าของเขาซึ่งเธอคนนี้มีฉายาว่าไมเคิลซึ่งทันทีที่ได้เจอกันไมเคิลเธอก็ได้แซวทันทีว่าเรนั้นดูเหมือนคนที่ไม่ค่อยได้รับความอบอุ่นตอนเด็กสินะเหมือนจะไม่ค่อยได้อะไรจากครอบครัวด้วยสิท่าเหมือนครอบครัวจะไม่ค่อยมีเงินทำให้เรไม่พอใจทำสวนกลับไปคิดว่าคุณรู้จักผมดีหรือยังไงอ๋อดีสิไมเคิลได้บอกคุณนำมาที่นี่เพราะต้องการงานที่มันเงินดีกว่าคุณมีครอบครัวต้องดูแลมีลูกสองคนเงินทุกเดือนที่ได้จากการเป็นตำรวจมันก็ยังไม่พอถ้าหากจะรอบำเหน็จบำนาญก็รออีกตั้งสิบสองปีแล้วลูกๆที่กำลังจะโตจะมีชีวิตที่ดีได้อย่างไรหรือจะหวังการเลื่อนตำแหน่งจากการเป็นตำรวจนั่นก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้คุณก็รู้ดีอยู่แก่ใจคุณเลยมาที่นี่ยังไงล่ะเอาละมาทำงานให้ฉันหน้าที่คือการเก็บกวาดสิ่งต่างๆและตามทวงหนี้กฎเหล็กคือการห้ามทิ้งศพเอาไว้ข้างทางเด็ดขาดฆ่าแล้วก็จัดการศพให้เนียนอย่าให้ใครเห็นเรนี่ยิ่งงงเข้าไปใหญ่นี่มันงานอะไรกันเนี่ยงั้นเขาขอปฏิเสธแล้วกันเขาไม่ใช่อาชญากรเขาไม่ใช่นักฆ่าเขาแค่เป็นตำรวจเท่านั้นไมเคิลเธอได้เริ่มพูดต่อถ้าหากทำงานให้กับเธอแล้วก็เธอรับประกันรายได้ ห้าแสนเหรียญต่อปีให้เลยเอาละลองคิดดูให้ดีถ้าหากคุณตกลงแล้วก็ครอบครัวของคุณก็จะมีชีวิตที่ดีนั่นทำให้เรเขาได้ลังเลเพราะเงินก้อนนี้เขาไม่สามารถหาได้จากการเป็นตำรวจเขาจึงได้ตกลงที่จะทำแต่มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวเนื่องจากเขาและภรรยามีความฝันว่าอยากจะเปิดร้านอาหารถ้าหากเขาทำงานที่นี่และมีเงินทุนมากพอตอนนั้นเขาก็จะขอลาวงการซึ่งไมเคิลเธอก็ไม่ได้ห้ามถ้าพอใจแล้วอยากจะไปตอนไหนก็ไปได้เลยแก๊งของเธอนั้นไม่ห้ามใครอยู่แล้วทำให้เรเขาได้ตอบตกลงและกลายเป็นนักฆ่าของคลับนี้เรื่อยมาจนกลับมาที่ปัจจุบันอิกกี้ได้โทรเรียกเขาให้ไปช่วยแดนนี่ซึ่งเขาจึงได้บอกโอเคเดี๋ยวเขาจะไปหันกลับมาโกหกลูกทั้งสองว่าตอนนี้สอนอมีเรื่องและเขาต้องไปเคลียร์อลิสเธอจึงรีบวิ่งออกมาส่งเพราะว่าเธอนั้นรู้ดีว่าเรนั้นทำงานอะไรอยู่เธอได้บอกกับเรว่าหลังจากที่เรกลับมาเธอนั้นมีเรื่องอยากจะคุยด้วยทำให้เรได้บอกโอเคและออกมาทันทีไม่นานเรก็ได้มาถึงที่หน้าโรงงานเขาเดินตรงเข้าไปหาคนคนหนึ่งที่กำลังดูต้นทางต่อยกระจกจนแตกและลากเจ้าหมอนี่ลงมากระทืบให้มันบอกมาซะข้างในมีกี่คนมันกลัวและบอกว่ามีสี่คนพร้อมกับอาวุธทำให้เรได้จับเจ้าหมอนี่มัดเอาไว้และเขาจึงได้เดินเข้าไปข้างในยกปืนขึ้นมาลากหัวคมๆไปทีละคนสี่คนสี่นัดรวดและร่วงลงไปอย่างไวเฮ้ยแดนนี่เป็นยังไงบ้างโอเคหรือเปล่าทำให้แดนนี่เขารีบวิ่งออกมาแดนนี่รีบเข้ามาขอบคุณเรขอบคุณที่มาช่วยชีวิตเขาซึ่งแดนนี่เขาเป็นคนที่นับถือเรเป็นอย่างมากเหมือนกับพี่ชายคนหนึ่งเรก็บอกไม่เป็นอะไรเอาล่ะตอนนี้เขาจะกลับบ้านแล้ว ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้น วันนี้ไมเคิลเธอได้ออกมาทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งนี้พร้อมกับคนอารักขาแฮร์รี่ แต่กลับมีพนักงานเสิร์ฟเข้ามารินแชมเปญให้กับเธอ พร้อมกับบอกโต๊ะเบอร์สี่เป็นคนบอกให้มาริน ซึ่งชายตาเดียวคนนี้เขานั้นเป็นมาเฟียอีกเมืองหนึ่ง คู่แข่งทางธุรกิจของไมเคิลโดยตรง และเขามีชื่อว่าลอนนี่ ก่อนที่เสียงโทรศัพท์ของเธอจะได้ดังขึ้น อิกกี้ได้โทรเข้ามารายงานว่ามีคนบุกเข้าไปที่โกดังของพวกเรา ไมเคิลเธอจึงได้รู้ได้ทันที พวกนั้นเป็นลูกน้องของลอนนี่แน่นอนแถมตอนนี้เธอก็ยังอยู่ร้านอาหารเดียวกันกับลอนนี่อีกด้วย นั่นทำให้อิกกี้ห่วงเป็นอย่างมาก และถามว่าเธอไปกับใคร ไมเคิลได้บอกไม่ต้องห่วง เธอนั้นมากับแฮร์รี่ สิ้นคำพูดนั้นแฮร์รี่เขาได้ลุกขึ้นทันที พร้อมไปยืนอยู่ข้างหลังของลอนนี่ ตอนนี้แฮร์รี่แปรพักตร์ซะแล้ว แบบนี้ไม่ดี ไมเคิลพยายามชักปืนออกมา แต่เธอก็ถูกเก็บปืนไปได้อย่างง่ายดายไมเคิลได้วางโทรศัพท์เอาไว้บนโต๊ะ และอิกกี้ก็ฟังทุกอย่างอยู่ ลอนนี่เขาจึงได้พูดขึ้นมา ได้เวลาจากกันแล้วนะไมเคิล ลอนนี่สั่งให้หลานชายของเขา ชายคนนี้มีชื่อว่าแอนโทนิก ให้เดินเข้าไปจัดการกับไมเคิลซะ ทำให้ไมเคิลเธอได้หัวเราะขึ้นมา ให้เจ้าไก่อ่อนคนนี้เนี่ยนะเข้ามาจัดการกับฉัน หลังจากนั้นแอนโทนิกเขาไม่รอช้าลั่นไกทันที ปิดตำนานมาเฟียเจ้าถิ่นอย่างไมเคิลลงไปตรงนี้ พร้อมกับหนังตัดภาพกลับมาที่เร หลังจากที่เคลียร์โกดังแล้ว เขาได้กลับมาที่รถมาปล่อยตัวเจ้าหนุ่มคนนี้ให้หนีไปแต่พอปิดฝากระโปรงหลังลง เขากลับได้เห็นว่าแดนนี่วิ่งหน้าตั้งเข้ามาหาเขาพร้อมกับแจ้งข่าวร้าย ตอนนี้ไมเคิลได้เสียชีวิตลงไปแล้ว แก๊งของไมเคิลทุกคนเข้ามารวมตัวกันทันที รอฟังอิกกี้ประกาศว่าตอนนี้พวกเขาต้องไปทิศทางไหน เขาได้ย้ำต่อหน้าทุกคนอีกครั้งหนึ่งว่า ตอนนี้ไมเคิลได้เสียชีวิตลงไปแล้ว พวกมันได้เอาศพของเธอไปทิ้งไว้ในอ่าว ต่อไปนี้พวกเราจะไปรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งที่บาร์ของพวกเราพรุ่งนี้เช้า ทุกคนก็นึกว่ารวมตัวกันเพื่อแก้แค้นให้กับไมเคิล แต่อิกกี้บอกว่าไม่ใช่ เขาจะพาทุกคนไปก้มหัวให้กับลอนนี่ต่างหาก ตอนนี้ไมเคิลได้จากไปแล้ว ลอนนี่ก็มีอำนาจมากเกินไป ถ้าหากเราสู้แล้วก็เราตายหมดแน่ พรุ่งนี้เราจะใช้ชีวิตแบบปกติของเราเพียงแค่เปลี่ยนเจ้านายเท่านั้น เอาล่ะทุกคนแยกย้ายได้กลับไปหาครอบครัวทำให้เมื่ออิกกี้ประกาศแนวทางของแก๊งมาแบบนี้ พวกเขาจึงต้องทำตาม และเรก็ได้กลับมาที่บ้าน กลับมาถึงอลิส เธอก็ได้เตรียมอุปกรณ์ทำแผลและอาหารไว้รอแล้ว เมื่อกินเสร็จก็ได้ขึ้นไปหาเฮนรี่ ซึ่งเขาก็ยังไม่นอนและอ่านหนังสืออยู่ เรจึงได้บอกให้ลูกชายนั้นนอนได้แล้ว แต่เฮนรี่ที่เป็นเด็กฉลาด เขากลับสังเกตเห็นเลือดที่มือของเร แต่เฮนรี่เขาก็ไม่ได้ตกใจอะไรเลย เป็นฝั่งของเรมากกว่าที่ตกใจ และโกหกลูกชายว่านี่มันแค่สีเท่านั้น เอาละลูกชายตอนนี้นอนได้แล้ว จากนั้นก็ได้เข้ามาหาชิวอน รายนี้ก็ยังไม่นอนเหมือนกัน แถมยังเถียงว่าเธออายุ สิบแปด แล้ว เธอเป็นผู้ใหญ่แล้ว เธอกำลังตัดสินทางเดินของตัวเองว่าจะเป็นอาชีพอะไร และครั้งนี้เธอนั้นอยากจะเป็นครู เอาละพ่อฝันดีแค่นี้นะ เธอได้ปิดประตูและเรได้กลับมาที่ห้อง อลิสที่เห็นว่าเรนั้นเหนื่อยมาก เลยบอกกับเรเธอนั้นมีเรื่องเซอร์ไพรส์ทำให้เรนี่ตกใจ หรือจะมีลูกอีกคนหนึ่งงั้นเหรอ อลิสเธอได้บอกว่าไม่ พร้อมกับเอาประกาศขายร้านอาหารเอามาให้กับเรดู บอกว่าร้านอาหารแห่งนี้กำลังถูกประกาศขายอยู่ และเงินที่เราสะสมมาสามารถซื้อร้านนี้ได้ เธอได้คุยกับเซลล์แล้วข้อตกลงเป็นไปได้ด้วยดี เรานั้นมีเงินทุนพอที่จะเปิดร้านอาหารแห่งนี้ และเรไม่จำเป็นต้องทำงานกับไมเคิลอีกแล้ว ไมเคิลเขาต้องดีใจมากแน่ๆที่เราจะได้มีร้านอาหารแห่งใหม่ ทำให้เรได้บอกข่าวร้ายกับอลิสว่าตอนนี้ไมเคิลได้ตายไปแล้วแต่มันก็ถูกอย่างที่อลิสว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำงานนี้อีกต่อไปงั้นพรุ่งนี้เขาจะเข้าไปภายในบาร์และเข้าไปบอกกับอิกกี้ว่าเขานั้นจะวางมือจากนั้นเช้าวันต่อมาได้มาถึงเรเขาได้ขับรถออกมาและเข้ามาหาแดนนี่เป็นคนแรกแดนนี่ที่เห็นสีหน้าของเรที่เครียดมากเลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าซึ่งเรก็ได้บอกวันนี้คือวันทำงานสุดท้ายของเขาแล้วนะเขามีเงินทุนมากพอที่จะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองแล้วทำให้แดนนี่ดีใจกับเรทันทีนี่มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุดดีใจด้วยนะพี่ชายแต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของเรก็ได้ดังขึ้นสวัสดีนี่คุณเรใช่ไหมลูกสาวของคุณมีเรื่องชกต่อยภายในโรงเรียนแย่และแบบนี้เรและแดนนี่รีบไปหาทันทีลูกๆทั้งสองคนได้เห็นเรแต่ก็งงว่าชายคนนี้เป็นใครทำให้เรได้โกหกว่าแดนนี่เป็นคู่หูตำรวจของเขาเองสอบถามเรื่องราวจากลูกว่าเรื่องมันเป็นมายังไงจนได้รู้ว่ามีกลุ่มคนกำลังรังแกเฮนรี่ชีวอนที่เห็นเธอก็ไม่รอช้าเข้าไปซัดพวกมันทันทีทำให้เรได้บอกลูกทั้งสองคนรีบขึ้นรถเร็วตอนแรกชีวอนก็นึกว่าจะโดนดุซะแล้วแต่เรกลับได้บอกว่าการปกป้องครอบครัวน่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเอาล่ะตอนนี้ไปหาแม่กันดีกว่าจากนั้นทั้งสี่คนเดินทางมาที่ร้านอาหารที่พวกเขานั้นกำลังวางแผนจะซื้อเมื่อมาถึงเรก็ได้ถูกใจร้านอาหารแห่งนี้เป็นอย่างมากแต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คืออลิสตั้งใจจะซื้อวันนี้เลยทำเอาเรนี่ขอเวลานอกและเข้ามาคุยกับอลิสเป็นการส่วนตัวบอกว่านี่มันจะเร็วไปหรือเปล่าไหนจะงบ renovate ไหนจะงบซื้อวัตถุดิบเราจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อซึ่งอลิสก็ได้บอกเธอตั้งใจจะเอาเงินเก็บทั้งหมดมาซื้อเลยเงินทุกบาททุกสตางค์เธอจะเอามาลงทุนกับร้านนี้และขอเรเพียงอย่างเดียวเชื่อใจเธอได้ไหมให้เธอใช้เงินทั้งหมดนั่นทำให้เรเขาได้ตอบตกลงและอลิสก็ได้ออกไปทำสัญญาส่วนทางด้านของเรก็ต้องมีเรื่องต้องเคลียร์เขาได้เข้ามาภายในบาร์เข้ามาหาอิกกี้บอกกับอิกกี้ว่าตอนนี้เขาเก็บเงินซื้อร้านอาหารได้แล้วและวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขานั้นจะทำงานอิกกี้ได้ถอนหายใจและได้บอกกับเรฉันมีเรื่องจะบอกนายเหมือนกันคำพูดนี้นายต้องไปบอกกับรอนนี่ด้วยตัวของนายเองจากนั้นรอนนี่ก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับแอนโทนิกประกาศต่อหน้าทุกคนว่าตอนนี้เขากลายเป็นหัวหน้าคนใหม่ของทุกคนแล้วสิ่งที่ไมเคิลทำแค่การปล่อยเงินกู้และการอุ้มฆ่าเฉยๆเขาจะไม่ทำแค่นั้นเขานั้นจะซัดหมดไม่ว่าจะเป็นแป้งไม่ว่าจะเป็นเม็ดสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบเขานั้นจะทำหมดภายในเมืองนี้และทุกคนก็ต้องทำตามอย่างเคร่งครัดห้ามมีปากมีเสียงห้ามมีข้อสงสัยเข้าใจกันใช่ไหมและทุกคนต้องตอบว่าเข้าใจจากนั้นลอนนี่และแอนโทนิกทั้งสองได้เดินเข้าไปพักภายในห้องส่วนด้านนอกตอนนี้แดนนี่ได้เล่าให้กับทุกคนฟังว่ารู้ไหมตาข้างหนึ่งของมันน่ะบอดได้ยังไงเมื่อก่อนลอนนี่เขาเคยมีลูกน้องเป็นตระกูลนักฆ่าอยู่ตระกูลหนึ่งซึ่งตระกูลนี้ฉากบังหน้าคือคนขายเนื้อซึ่งหลังจากที่ตระกูลนี้เขานั้นอยากวางมือและไปขอลาออกจากลอนนี่หลังจากนั้นสิ่งที่ลอนนี่และพรรคพวกทำก็คือมันได้เข้ามาที่ร้านขายเนื้อโยนไฟเข้าไปภายในร้านสองสามีภรรยานักฆ่าถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตแต่สิ่งที่ลอนนี่ประมาทและไม่รู้อย่างหนึ่งก็คือลูกสาวของบ้านนี้ก็เป็นนักฆ่าเช่นเดียวกันเธอที่เห็นพ่อและแม่ต้องตายไปต่อหน้าต่อตาเธอได้หยิบมีดขึ้นมาและปาเข้าใส่ตาของลอนนี่หลังจากนั้นเธอก็ได้หนีไปไม่เคยมีใครเห็นเธออีกเลยส่วนเหตุผลที่ลอนนี่ฆ่าตระกูลนี้ก็เป็นเพราะว่า กลัวว่าตระกูลนักฆ่านี้จะไปทำงานให้กับคนอื่นนั่นเองทำเอาเรนี่ถึงกับเครียดเลยจากเดิมเครียดแล้วนี่เครียดยิ่งกว่าเดิมอีกจังหวะนั้นมือขวาของลอนนี่ได้เดินเข้ามาและบอกกับเรว่าตอนนี้ลอนนี่ต้องการจะคุยกับเรจากนั้นเรได้เดินเข้ามาลอนนี่ได้เปิดก่อนเลยว่าเขารู้ว่าเรมีฝีมือดีขนาดไหนและเขาต้องการให้เรมาทำงานให้กับเขาเรได้บอกว่าไม่จริงๆเขาตั้งใจจะวางมือแล้วแต่ลอนนี่ก็บอกว่าไม่เหมือนกันถ้าหากเป็นคนของเขาแล้วต้องเป็นตลอดไปใจเย็นนะครับคุณลอนนี่ผมน่ะตกลงกับไมเคิลเรียบร้อยลอนนี่ได้สวนแล้วไหนละไมเคิลเธออยู่ที่ไหนถึงแม้ว่าเรจะพยายามอธิบายว่าเขาแค่ต้องการเก็บเงินซื้อร้านอาหารให้กับครอบครัวเท่านั้นแต่ลอนนี่เขาก็ไม่สนใจเหมือนกันบอกว่าถ้าเรไม่ทำงานให้กับเขาแล้วก็เขาจะถล่มครอบครัวของเรซะถ้าไม่อยากให้ครอบครัวเป็นอันตรายก็ให้อยู่เงียบๆก้มหน้าก้มตาทำงานให้กับเขาต่อไปนั้นทำให้เรเขาไม่มีทางเลือกต้องยอมตอบตกลงเดินหน้าเซ็งออกมาจากห้องของรอนนี่ อิกกี้จึงได้ดึงเรเข้าไปคุยที่หลังร้านบอกให้เรนั้นใจเย็นๆที่ลอนนี่มันพูดไปแบบนั้นมันแค่โกหกเท่านั้นนายเห็นหลานของมันไหมแอนโทนิกน่ะจริงๆแล้วลอนนี่มันแอบสืบรู้มาว่าแอนโทนิกแอบทำลับหลังมันเพราะว่าแอนโทนิกตั้งใจจะขึ้นเป็นใหญ่แทนลอนนี่นั่นทำให้ลอนนี่เขาไม่พอใจเป็นอย่างมากและหาทางกำจัดหลานชายของตัวเองเขาน่ะได้รับคำสั่งจากลอนนี่มาว่าให้มาบอกกับเรถ้าหากเรจัดการแอนโทนิกได้ล่ะก็มันจะกลายเป็นงานสุดท้ายและเขาจะปล่อยเรไปทันทีทำให้เรเขาไม่รอช้าเขาตกลงรับงานทันทีและออกมาดักรอแอนโทนิกอยู่ที่หน้าร้านเขาได้โทรไปบอกอลิสซึ่งเธอเพิ่งจะทำสัญญาซื้อขายเสร็จพอดีบอกว่าคืนนี้เขาต้องทำงานสุดท้ายให้จบและเขาก็จะเลิกงานได้สมบูรณ์อลิสเธอได้บอกว่าโอเคเดี๋ยวเธอจะเตรียมน้ำแข็งประคบเอาไว้ให้จากนั้นไม่นานแอนโทนิกและลูกน้องจึงได้ออกมาจากบาร์พวกมันได้เข้ามาต่อที่ผับแห่งนี้ซึ่งแอนโทนิกเขาก็ได้เสพแป้งอย่างเต็มกราฟเมื่อเห็นสาวสวยเขาก็ได้เดินเข้าไปจีบแถมยังได้แอบวางยาเธออีกด้วยแต่ก่อนที่จะเป็นตามแผนของแอนโทนิกเรก็ได้เดินตรงเข้ามาพร้อมกับกำลังจะจัดการกับแอนโทนิกลูกน้องของแอนโทนิกเห็นดังนั้นพวกมันจึงวิ่งเข้ามาชาร์จเรทันทีสองคนปืนของเรได้หลุดมือแต่เรก็สามารถจัดการสองคนนี้ลงไปได้อย่างง่ายดายออกเดินตามล่าแอนโทนิกต่อตอนนี้มันกำลังสติแตกและโทรหาลอนนี่บอกว่าเรนั้นบ้าไปแล้วตอนนี้เรกำลังจะมาล่าเขาซึ่งเรก็ได้เข้ามาพอดีและจับตัวแอนโทนิกเอาไว้แต่แล้วกลับมีคนเข้ามาที่หน้าประตูมือขวาของลอนนี่มันได้เข้ามาชักปืนขึ้นและกำลังจะยิงเรทำให้เรได้จับปลายกระบอกปืนหันไปทางอื่นและกระสุนก็เข้าหัวแอนโทนิกอย่างจังนั่นทำให้แอนโทนิกเขาได้เสียชีวิตลงงานของเรได้เสร็จสมบูรณ์จากนั้นเรเดินทางกลับไปที่บ้านและหนังตัดภาพมาที่ลอนนี่หลังจากที่มือขวาโทรรายงานว่าตอนนี้แอนโทนิกได้เสียชีวิตลงไปแล้วลอนนี่เขาโมโหเป็นอย่างมากเพราะเขาไม่เคยสั่งให้ฆ่าหลานชายของตัวเองเลยเขาเป็นคนที่รักหลานชายมากๆทั้งหมดเป็นแผนของอิกกี้อิกกี้กำลังปั่นหัวและหลอกใช้เรลอนนี่เขาก็ไม่รอช้าสั่งให้ลูกน้องของเขาทุกคนบุกไปที่บ้านเรจับตัวพวกมันมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรหรือครอบครัวของมันทำให้แดนนี่ที่ได้ยินว่าตอนนี้เรกำลังจะโดนบุกเขารีบปลีกตัวออกมาจากแก๊งและรีบโทรบอกเรทันที ในเวลาเดียวกันนั้นฝั่งของเรเขาได้กลับมาที่บ้านและเข้ามาหาอลิสบอกกับเธอว่าทุกอย่างมันจบแล้วทั้งสองได้จูบกันและเธอจึงได้เอาโฉนดที่ดินให้กับเขาดูจากนั้นทั้งคู่ได้เข้าไปภายในห้องแต่แล้วไม่นานชิวอนกลับวิ่งเข้ามาเอาโทรศัพท์ของเรมาให้กับเรบอกว่ามีคนโทรมาเรเขาได้รีบรับสายแดนนี่รีบบอกทันทีตอนนี้พวกมันกำลังจะไปหาเรแล้วทำให้เรเขาไม่รอช้ารีบไปหยิบปืนพาอลิสและลูกทั้งสองคนไปหลบอยู่ภายในตู้ปิดไฟบ้านนี้จนมืดเป็นเวลาเดียวกันกับที่พวกมันบุกเข้ามาพอดีสามคนพวกมันได้ค่อยๆย่องเข้ามาแต่ถูกเรดักรอเอาไว้และยิงทะลุกำแพงร่วงไปหนึ่งคนวิ่งชาร์จคนที่อยู่หน้าสุดใช้มันเป็นโล่กำบังและไล่ยิงอีกคนหนึ่งจนร่วงส่วนเจ้าหมอนี่ก็ลากมันเข้าไปภายในครัวเตะมันจนร่วงและใช้หน้าของมันฟาดเข้าไปที่ตู้ไมโครเวฟอีกหนึ่งคนได้วิ่งเข้ามาเรได้เข้าไปจับลูกซองของมันเอาไว้เตะมันจนล้มและแย่งลูกซองของมันมาพร้อมกำลังจะลั่นไกแต่เขาก็หันไปเห็นครอบครัวของเขากำลังยืนมองอยู่เลยเลือกไว้ชีวิตเจ้าหมอนี่และพาทุกคนออกมาจากบ้านพากันไปซ่อนตัวที่ร้านอาหารของพวกเขาไม่นานแดนนี่ก็ได้มาถึงที่นี่แล้วแต่แดนนี่เขาก็ดันเปิดไฟทำให้เรได้บอกว่าปิดไฟเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็โดนเจอตัวหรอกหลังจากนั้นลูกๆทั้งสองได้ถามขึ้นมาทันทีนี่มันเรื่องอะไรกันแน่นั่นทำให้เรเขาได้รู้สึกผิดและไม่อยากโกหกลูกอีกต่อไปเขาได้บอกตรงๆเลยว่าเขาไม่ใช่ตำรวจมานานแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาแค่โกหกว่าเขานั้นยังเป็นตำรวจแท้จริงแล้วเขานั้นเป็นหนึ่งในแก๊งมาเฟียเป็นนักฆ่าให้กับมาเฟียเหตุผลมันก็ง่ายๆเลยเขาอยากจะให้ลูกและภรรยามีชีวิตที่ดีเพราะว่าตอนเด็กตัวเขานั้นไม่เคยมีชีวิตที่ดีเลยเมื่อเขาได้กลายเป็นพ่อคนเขาจึงอยากจะมอบชีวิตที่ดีให้กับลูกๆแต่แล้วในระหว่างที่พวกเขาคุยกันแดนนี่ก็ได้สังเกตเห็นว่าพวกนักฆ่ามันมาที่นี่แล้วพวกมันไม่รอช้าเปิดฉากถล่มพวกพระเอกทันทีพร้อมบุกเข้ามาภายในร้านซึ่งเรก็พยายามยิงต่อสู้เอาไว้แต่ในฝั่งของแดนนี่เขานั้นไม่มีปืนเพราะเขาไม่กล้าใช้ปืนงั้นแดนนี่ทำตัวให้มันเป็นประโยชน์หน่อยไปเปิดไฟหน่อยตอนนี้เขามองไม่เห็นแดนนี่เขาจึงได้จัดให้แต่ตอนที่เขากำลังจะไปเปิดไฟกลับมีนักฆ่าหญิงคนหนึ่งเข้ามาแดนนี่ฟาดเข้าไปที่เธอทันทีจนทำให้ปืนของเธอนั้นหล่นทั้งสองคนสู้แย่งอาวุธกันอยู่สักพักจนแดนนี่สามารถเปิดไฟได้เท่านั้นแหละเรเขาได้โผล่ออกมาและลั่นไปทันทีสี่นัดรวดตายสี่คนส่วนนักฆ่าหญิงคนนี้แดนนี่ก็ได้ฟาดเธอจนเธอได้สลบไปจากนั้นแดนนี่รีบวิ่งเข้ามาบอกกับเรบอกว่าเขาเตรียมรถไว้ให้เรแล้วที่หลังร้านเงินสดที่พออยู่ได้สี่คนเขาก็เตรียมไว้ให้แล้วให้ทั้งสี่คนนั้นหนีไปซะเดี๋ยวเขาจะคอยต้านพวกมันเอาไว้ที่นี่เองทำให้เรนี่ก็ยังงงแล้วแดนนี่จะทำแบบนี้ทำไมคำตอบง่ายๆเลยก็เขาน่ะมองว่าเรนั้นเป็นพี่ชายของเขาซึ่งสิ่งนี้ที่เขาทำมันก็เป็นสิ่งที่ครอบครัวจำเป็นต้องทำให้กันเป็นเรื่องปกติเอาละพี่ชายตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วพาทุกคนไปที่หลังร้านเดี๋ยวนี้เรไม่รอช้ารีบพาครอบครัวไปทันทีมีหนึ่งคนขวางทางเขาเรก็ซัดมันจนตายแต่พอเรเปิดหลังร้านด้วยความที่เขานั้นยังไม่ทันระวังมือขวามันได้ยืนรออยู่แล้วและซัดเข้าไปที่เรหนึ่งหมัดร่วงไปเลยเรเขาได้สลึมสลือและเขาตื่นมาอีกทีเขาก็ได้พบว่าเขานั้นถูกจับล่ามโซ่เอาไว้พร้อมกับอลิส คนที่อยู่ตรงหน้าของเขาก็คืออิกกี้ เรได้เริ่มด่าอิกกี้ทันทีว่าอิกกี้นั้นหลอกใช้เขา แต่อิกกี้ก็ทำท่าทีไม่รู้ร้อนรู้หนาว เปลี่ยนคำถามแล้วกัน ตอนนี้ลูกๆของเขานั้นอยู่ที่ไหน พร้อมกับหนังตัดภาพมาที่ในฝั่งของเฮนรี่และชีวอน ทั้งสองถูกลอนนี่พามาดูศพของแอนโทนิก บอกกับน้องทั้งสองคนว่าที่ทั้งสองคนมีชีวิตอยู่ที่ดี มีอาหารการกินที่ดี มันแลกมาด้วยเลือดของครอบครัวของเขา นี่แหละคือสิ่งที่เรเป็น เขานั้นเป็นอาชญากร เป็นนักฆ่าและเป็นฆาตกร จากนั้นเขาได้สั่งลูกน้องจับสองคนนี้ไปไว้ภายในห้องออฟฟิศของเขา หลังจากนั้นรอนนี่เดินเข้ามาหาเรและอลิส ซึ่งเรก็พยายามอธิบายว่าถูกอิกกี้หลอกใช้ แต่ลอนนี่เขาก็ไม่ฟัง และเขาได้บอกให้เงียบ สิ่งที่เขาสนใจตอนนี้ก็คืออลิส สาวน้อยเธอน่ะเกิดที่ไหน อลิสเธอได้โกหกไปว่าเธอเกิดที่ออสเตรเลีย ลอนนี่เขาได้ขำขึ้นมาทันที บอกว่าเขาน่ะจำเธอได้ เขาเห็นเธอภายในฝันอยู่ทุกคืน และทุกครั้งที่เขาเจ็บแผลบนใบหน้าของเขา เขาก็นึกถึงแต่หน้าของเธอ เพราะว่าเธอนี่แหละเป็นคนควักลูกตาของเขาออก สรุปแล้วอลิสเธอนั้นเป็นลูกสาวของตระกูลนักฆ่าที่ลอนนี่สังหารพ่อและแม่ของเธอไปนั่นเอง เธอได้ปิดบังตัวตนใช้ชีวิตเยี่ยงคนธรรมดา แต่งงานกับเร สร้างครอบครัว และไม่บอกเรว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอนั้นเป็นใคร ทำให้เรได้ตกใจ และถามว่านี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ทำให้อลิสเธอได้ขอโทษเร และบอกว่าแท้จริงแล้วชื่ออลิสน่ะเป็นชื่อปลอม มันเริ่มจากการที่เธอจัดการควักลูกตาของลอนนี่ออกมา หลังจากนั้นเธอได้พยายามตามล่าลอนนี่มาอีกหลายปี แต่เธอก็หามันไม่เจอ จนเธอตัดสินใจทิ้งชื่อ ทิ้งตัวตนเก่า และหนีมาอยู่ที่เมืองนี้ คนที่คอยปิดบังตัวตนให้กับเธอก็คือไมเคิล เนื่องจากไมเคิลเป็นเพื่อนเก่าพ่อและแม่ของเธอนั่นเอง จนเธอได้แต่งงานกับเร และเห็นว่าเรกำลังเครียดเรื่องเงิน เลยได้บอกให้ไมเคิลช่วยรับเรเข้ามาทำงานที่นี่ที เธอได้ขอโทษเรที่เธอไม่ได้บอกเรื่องนี้ เธอแค่พยายามจะเป็นคนธรรมดา จากนั้นรอนนี่ได้บอกว่าเรนั้นเป็นคนฆ่าหลานชายของเขา งั้นเขาก็จะฆ่าลูกๆของเรเช่นเดียวกัน ทำให้ทั้งสองคนได้โวยวายขึ้นมา และลูกน้องของรอนนี่ได้ชักปืนออกมาทว่าอิกกี้กลับหยิบมีดที่เขาซ่อนเอาไว้ในไม้เท้าจัดการกับลูกน้องของลอนนี่ แย่งปืนลูกน้องของลอนนี่มา และพยายามไล่ยิงลอนนี่ ทำให้เรและอลิสทั้งสองล้มโต๊ะเป็นที่กำบัง จากนั้นหนังตัดภาพมาที่เฮนรี่และชิวอน ทั้งสองได้ลองค้นโต๊ะของลอนนี่จนพวกเขาได้เจอปืน ชีวอนเป็นคนเก็บปืนเอาไว้และให้เฮนรี่และไปหลบภายในตู้เซฟ ส่วนลอนนี่ที่หนีออกมาจากห้องนั้น เขาก็ได้ออกมาสั่งลูกน้องนักฆ่าที่อยู่ข้างนอก ให้เข้าไปจัดการพวกมันซะ กลับมาที่อิกกี้ ตอนนี้อิกกี้ได้อธิบายทุกอย่างให้กับเรฟังว่า แท้จริงแล้วนั้นเขาตั้งใจจะจัดการกับลอนนี่ตั้งแต่แรก เลยวางแผนหลอกใช้เรให้ไปฆ่าหลานชายของลอนนี่ ส่วนการที่ลอนนี่จะตามล่าเรและครอบครัว เขาก็รู้ดี แต่เขาเชื่อใจว่าครอบครัวนี้เอาอยู่แน่นอน เพราะอิกกี้เขาก็รู้ตัวตนของฝั่งอลิสเป็นอย่างดี เขาได้ช่วยแก้มัดให้กับทั้งสองคน ส่วนอลิสในตอนนี้เธอไม่จำเป็นต้องปิดบังตัวตนอีกต่อไป เธอได้หยิบทั้งปืนทั้งมีดซ่อนเอาไว้ในเสื้อ หยิบมีดโกนมาหนึ่งอันซ่อนเอาไว้ภายในผมของเธอ บอกให้อิกกี้เปิดประตูซะ มีหนึ่งคนเข้ามา อลิสเธอได้ใช้มีดรำใส่เจ้าหมอนี่จนมันได้เสียชีวิตลงไปอย่างรวดเร็ว เรที่เขาได้เห็นเขาถึงกับพูดไม่ออกเลย อลิสได้ถามเหมือนว่าคุณกำลังมีบางอย่างอยากจะพูดนะ จังหวะนั้นมีคนหนึ่งเข้ามา อลิสเธอก็ยิงเจ้าหมอนี่แบบไม่มอง เรื่องที่เราจะคุยกันเอาไว้ที่หลัง ตอนนี้เราต้องไปช่วยลูกๆซะก่อน เรก็บอกโอเค และอลิสเธอจึงเป็นคนนำนักฆ่าสิบกว่าคนที่อยู่ข้างนอกอลิสเธอได้ออกไปคนเดียวจัดการพวกมันทุกคนไม่มีแม้จังหวะที่จะให้เรเข้าไปช่วยเธอเลยเพราะเธอสามารถจัดการได้คนเดียวแถมอาวุธที่เธอใช้ยังเพียงแค่มีดเล่มเดียวเท่านั้นแต่กำลังเสริมพวกมันก็ได้เข้ามาทำให้ทั้งสองคนได้ไปหลบที่หลังบาร์จนได้พบว่าชาลีกำลังบาดเจ็บอยู่ที่นี่ตอนนี้พวกเธอนั้นไม่มีอาวุธทำให้ชาลีได้มอบขวานให้กับอลิสซึ่งอลิสได้เห็นว่าขวานนี้มันมีเงาเธอจึงได้ลองส่องดูเหมือนกระจกจากนั้นจึงได้โยนขวานกับหลังและปักหัวเจ้าหมอนี่อย่างจังนักฆ่าอีกสองคนที่เห็นขวานบินพวกเขาก็ได้งงอลิสอาศัยจังหวะนี้ออกมาและลั่นหัวสองคนนี้อย่างแม่นยำพวกเขาเดินหน้าตามหาลูกๆต่อไปหันหลังชนกันนักฆ่าเข้ามาสองทางพวกเขาได้ช่วยกันยิงนักฆ่าคนแล้วคนเล่าได้ถูกเก็บไปไม่มีใครสามารถต้านทานสองคนนี้ได้เลยแต่ถ้าหากยังอยู่รวมกันแบบนี้น่าจะหาลูกไม่เจอสักทีอลิสได้บอกให้เรไปตามหาลูกเลยที่นี่เธอจัดการเองเรเขาได้ทำตามเดินหน้าไปเขาได้เจอกับคนคุ้นตานั่นก็คือแฮร์รี่แมนแมนลูกผู้ชายแฮร์รี่เขาได้ถอดเสื้อและท้าต่อยตัวต่อตัวแต่เรเขาก็ได้ตอบกลับด้วยกระสุนปืนยิงแฮร์รี่เข้าไปหมดแม็กพร้อมกับหนังตัดภาพเข้ามาหาฝั่งของชิวอนขณะที่เธอกำลังซ่อนตัวมีนักฆ่าคนหนึ่งเข้ามาภายในห้องนี้เธอได้รอโอกาสที่เหมาะและโผล่ออกมายิงเจ้าหมอนี่เข้าไปอย่างแม่นยำจนมันได้เสียชีวิตลงเรที่ได้ยินเสียงปืนเขาก็ตกใจและรีบวิ่งเข้ามาดูชีวอนเธอนั้นมีท่าทีตกใจแต่ที่เธอตกใจตอนนี้ก็คือเธอตกใจว่าทำไมเธอถึงไม่รู้สึกผิดทั้งที่เธอเพิ่งจะฆ่าคนไปคนแรกแต่เธอกลับไม่รู้สึกอะไรเลยเป็นฝั่งเรมากกว่าที่ตอนนี้กลัวลูกสาวจะสติแตกเขาได้ขอโทษชิวอนซ้ำไปซ้ำมาที่เขาได้เป็นแบบนี้และทำให้ชิวอนมาเจอกับเรื่องแบบนี้และเฮนรี่จึงได้ออกมาจากที่ซ่อนจากนั้นอลิสจึงได้เข้ามาสมทบครอบครัวได้กลับมาพร้อมหน้ากันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเรได้เสนอความคิดว่าพวกเขาจะใช้โอกาสนี้และหนีออกไปนอกเมืองไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่อลิสกลับบอกว่าไม่เราไม่ควรทำแบบนั้นถ้าหากเราทำแบบนั้นแล้วก็เราก็ต้องหนีไปตลอดชีวิตบ้านของเรานั้นอยู่ที่นี่ร้านของเรานั้นอยู่ที่นี่เราควรจะสะสางทุกอย่างวันนี้และเริ่มต้นครอบครัวของเราใหม่แต่เรเขาก็ไม่เห็นด้วยเขาไม่อยากจะให้เอาชีวิตลูกๆมาเสี่ยงแต่ลูกๆทั้งสองคนกลับไม่เห็นด้วยกับเรทั้งสองได้ลงความเห็นตรงกันว่าให้กวาดล้างพวกนี้มันให้จบๆไปเลยดีกว่าซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะได้สายเลือดของอลิสมาเป็นอย่างดีเมื่อเรเห็นว่าทุกคนมองไปทิศทางเดียวกันทำให้เขาได้ยอมและบอกว่าวันนี้เขาจะจบทุกอย่างกำชับทั้งสองคนให้หลบอยู่ภายในนี้เดี๋ยวพวกเขามาจากนั้นสองสามีภรรยาทั้งสองคนได้ออกมาเฮนรี่ที่สงสัยก็ได้ถามพี่สาวไปว่านี่พ่อของเราเป็นอะไรกันแน่หรือว่าพ่อของเรานั้นเป็นจอห์นวิกชีวอนได้ตอบว่าไม่จริงๆแล้วพ่อน่ะน่าจะแต่งงานกับจอห์นวิกมากกว่านะและหนังตัดภาพมาที่พวกนักฆ่าของลอนนี่ตอนนี้พวกมันร้องไห้มาฟ้องลอนนี่ว่าผู้หญิงคนนั้นมันบ้าไปแล้วใช้มีดทำครัวฆ่านักฆ่าไปตั้งหลายคนแต่ลอนนี่ก็ไม่ยอมเห็นว่าตอนนี้ลูกน้องเหลือสามคนเลยสั่งสามคนนี้ให้เข้าไปจัดการให้เสร็จๆส่วนด้านในตอนนี้อิกกี้ได้เห็นแล้วว่าชาลีได้เสียชีวิตลงไปแล้วเขาเสียใจมากที่เพิ่งจะสูญเสียเพื่อนของเขาไปทำให้เขาได้หยิบ อาร์ พี จี ขึ้นมาเล็งไปทางนักฆ่าสามคนที่กำลังจะเข้ามาและก็เรียบร้อยสามคนนี้โดนระเบิดกระจุยเหลือเพียงแค่ลอนนี่และมือขวาเท่านั้นตอนนี้ซึ่งอลิสก่อนที่จะออกไปสู้เธอได้บอกกับเรว่าลอนนี่เป็นของเธอนะ จากนั้นทั้งสองคนได้ออกมาและเปิดฉากยิงกันทั้งสองฝ่าย โดยอลิสเธอได้รับมือกับลอนนี่ ส่วนในฝั่งของเรรับมือกับมือขวาทว่าเรกับเจ้าหมอนี่ก็ยิงกันจนกระสุนหมด จึงได้ท้ากันตัวต่อตัว การต่อสู้ได้เริ่มขึ้น และจบอย่างรวดเร็วเพราะเจ้ามือขวาคนนี้ไม่สามารถสู้เรได้เลยแม้แต่น้อย ถูกเรจับหักแขนและกระทืบจนล้ม ส่วนอลิสและลอนนี่ก็ยิงกันจนกระสุนหมดเหมือนกัน มันจึงอาศัยจังหวะนี้วิ่งขึ้นไปบนรถและกำลังจะขับหนี แต่อลิสเธอก็ไม่ยอม เธอได้คว้ามีดที่เธอซ่อนเอาไว้ออกมา เขาไปขวางทางรถเมื่อมันกำลังจะชนเธอทำให้เธอเฉือนเข้าไปที่คอของมัน รถของรอนนี่เสียหลักและพลิกคว่ำทำให้อลิสเดินเข้าไปหามัน นั่นทำให้ลอนนี่ปากดีใส่เธอทันที ว่าเขาน่ะยังจำได้อยู่เลยนะ เสียงพ่อและแม่ของเธอที่โหยหวนตอนโดนไฟไหม้ทำให้อลิสไม่รอช้าสับเข้าไปที่คอของลอนนี่ และเขาก็ได้เสียชีวิตไป จากนั้นอิกกี้ได้พาเฮนรี่และชิวอนออกมาหาพวกเขา ครอบครัวได้เข้ากอดกัน และเมื่อทุกอย่างจบลง พวกเขากำลังจะเดินจากไปทำให้ชิวอนเธอได้พูดขึ้นมา ตอนนี้เธอเลือกอาชีพได้แล้วนะ เธอจะเป็นเหมือนพ่อและแม่ ทั้งสองก็ได้ค้านหัวชนฝา แต่ชิวอนเธอบอกว่าเธอจะเป็น เดี๋ยวฉากบังหน้าเธอจะเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟภายในร้านก็พอ แต่เบื้องหลังและตัวตนของเธอ เธอนั้นจะเป็น hitman และหนังตัดภาพมาอีกหลายเดือนต่อมา พวกเขาได้ซ่อมแซมร้านอาหารจนสามารถเปิดได้จริง ๆ แล้ววันนี้ ครอบครัวได้เข้ามาฉลองที่นี่ และแดนนี่ก็อยู่ที่นี่ด้วย ยินดีกับพวกเขาที่สามารถเปิดร้านได้จริง ๆ เสียงกระดิ่งประตูได้ดังขึ้น ลูกค้าได้เข้ามาแล้ว แต่ทว่าลูกค้ากลุ่มนี้กลับชักปืนขึ้นมา สุดท้ายครอบครัวนี้ก็ต้องกลับมาฆ่าอีกครั้ง จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Guns Up สำหรับในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ ห้าจุดห้า คะแนน ส่วนทางด้านของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนคนดูให้ไปที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ สุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลย สวัสดีครับ